สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม มีนาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ เขาเป็น ห้า เหรียญขึ้นมาตั้งตรงทั้งคู่ มองว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะเก็บตัวนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อาจจะกำลังแก้ปัญหานะคะ เฉพาะหน้าเรื่องส่วนตัวเป็นไปได้ ตัวเขาได้ ห้า เหรียญมันหมายถึงความตั้งใจที่จะไปต่อนะคะเมย์ก็เลยมองว่ามันดีขึ้น เพียงแต่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกัน เพราะว่าคุณตุลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาไปกับการงานการเรียนนะคะ หรือว่าภาระอื่นๆในชีวิตที่สำคัญเหมือนกัน แต่เขาเนี่ยยังพร้อมที่จะไปต่อกับคุณถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ลงตัวเท่าไหร่ มีพลังงาน perfect timing นะคะ เมื่อถึงเวลานะคะที่เหมาะสมเนี่ย คุณสองคนก็จะสามารถกลับมานะคะ ใช้เวลาด้วยกันได้เหมือนเดิมแหละนะคะ ก็ต้องอดทนนิดหนึ่งในช่วงนี้ แล้วก็มีพลังงาน you deserve love นะคะ ถ้าเคยผิดใจกันนะคะ มีการให้อภัยกันนะคะ มีการไปต่อ แล้วก็คุณทั้งคู่เนี่ยยังคู่ควรกันอยู่นะคะ